เลย พอเขาเห็นเขาจะวิ่งกลับมา
หลวงพ่อ เอาแล้วเว้ย
แสดงว่าเจอจริง
ถาดอะถาดอะถาดอะเอาถาดมาดิโหยเฮ้ยถาดถาดกูไปไหนวะเอาแล้ว
อยู่ง่ายหมดเลย
ใครไม่แชร์กูงอนนะกูบอกให้
โอ้โหเหี้ยกูก็ว่าไฟเหี้ยอะไรใกล้เข้ามา
เฮียมาเช็คอินครับ
เช็คอินครับ
ช่วยกันแชร์
ไม่เป็นอ๋อเงาแสงมันสะท้อนไหนดูดิ
ครับผม
กูรู้คิ้วมึงแตกโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่มี
ใช่เปล่า
ไม่ใช่อะไรมันตรงเนี้ย
สเลดมาหรือเปล่า
อ๋อแสงสะท้อน
เออว่ะ
ใช่บ่เฮียใช่เปล่า
จริงจริงพี่ดูดิหันไม่ได้หันข้างเลยโดน
อ่ะ
ใช่บ่
อะไรอ่ะเดี๋ยวเขียน
ไปเอาผมก็ได้นะมา
เฮียอย่ามาเช็ด
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ชอบเช็ดว่ะ
เฮ้ย ใครเดินอีกอะ
เยี่ยวแล้วก็เช็ด
เวียเฮียใครเดิน
มึงอย่ามารั่วมึงอย่ามารั่ว
จริงเนี่ยใครเดินเหยียบใบไม้เนี่ยรวยเฮียอะไร
มึงอย่ามารั่วอ๋อเฮียเขาเจ๊กเลี้ยวครับ ไม่ไม่ต้องตกใจ ถามว่า
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนี่เดินเหยียบเลยนะเหยียบแผ่นดินตรงนี้เลยนะ เฮ้ย
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ถ้าสมมตินะ ถ้าเห็นอีกทีนะ กูขอแหละจีวรเนี่ยที่เปื้อนเลือดเปื้อนอะไรเนี่ย มึงถอดนะ แล้วมึงเหมือนทอดแหอะมึงคุมเลย ต่อไปนี้ เอาเลยไล่แบบนี้เลย แต่ที่สำคัญเลย เห็นกุฏินี้แล้วเขาเหมือนแบบพยายามให้เราเห็นน่ะ แล้วก็ให้เราตามไปอ่ะ เป็นกุฏิหนูแต่เป้ไปแล้ว มันมันไม่มีอะไรอ่ะ หรือว่าทุกคนครับ การที่เขาที่เห็นเขากุฏิเนี้ยแล้วเดินไปกุฏินู้นอ่ะ คิดว่าเขาเขาจะสื่ออะไรให้เราเห็นไหมเขาจะสื่ออะไรกันหรือเปล่า ที่สำคัญเลยนะ เราไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ย ที่กุฏิไหนผูกคอหรือว่าอะไรนะฮะผูกผูกคออะแต่ไม่รู้ผูกที่ไหนยังไงนะฮะ
แชร์ไปแชร์ไปทุกคนช่วยกันดันแชร์ให้หน่อยนะครับดันดันแชร์ไปดันแชร์ไป
หนึ่งพันสามร้อย
แท็กที่มารับชมกันนะครับนะ
เบี้ย
กูปิดไฟได้ไหมครับ
นี่แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเบียร์
อะไรวะ โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย มึงถอด มึงต้องถอดแล้วแหละ มึงถอดเลยเนี่ย หลายรอบเนี่ย แล้วที่สำคัญเลยทุกคน ตอนแรกนะเดินเนี่ย เหมือนนั่งเนี่ย แล้วก็เดิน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 ขึ้นไป พอเราเดินมาเนี่ยเหมือนเดินเดินเดินเนี่ยออกมา แล้วพอขึ้นไปมันก็จะไม่มี พอหันมาก็ได้อยู่ตรงนู้น แล้วก็ได้เดินเดินเดินขึ้นไป เดินเดินเดินไปถึงตรงนู้นน่ะ ให้เราให้เราไปกุฏินู้นน่ะ มันคืออะไรวะเฮีย
ต่อละเอาไงต่อ
ไอ้เฮียเขาผูกคอตรงไหนเนี่ย เฮีย
เอาไงต่อถอดแล้ว
มึงน้องเฮียใช่ไหม
ถอดแล้วไง เอาไงต่อพี่พูดมา
มึงถอดไม่จริงอ่ะ ถ้ามึงถอดจริงมึงต้องเอากองไว้ตรงนี้แล้ว
อย่าเลย
มึงไม่คนจริง
อย่า บอกไอ้ฉันเลือกเลย เพราะฉันไม่เคยรู้เลย อย่าพี่ มันจะอุบาทไป
มีคนเดินบนบ้านมัน มันจะพูดยังไงเราอืมเฮียไม่มีหัวด้วยอ่ะ
พร้อมยัง
กลัวพร้อมเสมอแหละ มึงถอดจีวรดิ หรือว่าจีวรเขาวะไอ้จิบป่ายจีวรเปื้อนเลือด
อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เหี้ย
จัดระบบก่อน มาเวียงแบบแผลเลยป่ะ
เหวี่ยงไปแผลเลยเหวี่ยงไปแผลเลย
ผมทอดแหไม่เป็นเลยดิ มีแต่คนบอกผมทอดแหไม่เป็น
มึงไม่เป็นอยู่แล้วมึงอยากให้กูต้องทำคลิปสอนทอดแหนะอุ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง
กูต้องการที่เอาออกพอดีเลยแม่งรัดคอ
มีเสียงตุ๊บตับอุ้ย
โอ้ยลงเยอะเลย
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนภาพ
ภาพจำยังชัด
เหมือนภาพย้อนอะ
เจน เหมือนเดิมทุกอย่าง
มึงเคยได้ยินไหม ที่เขาบอกว่าเวลา
เฮ้ย อะไร
คนเราตายโดยแบบไม่ได้ธรรมชาติหรือฆ่าตัวตายเนี่ย จะต้องวนเวียนเวียนซ้ำทำอย่างเดิมก่อนตาย
ไม้ลั่น
จนกว่าจะอายุจะสิ้นอายุไขอ่ะกูว่าก่อนตายอะเขาต้องเขาต้องนั่งคิดทบทวนตรงนี้ แล้วเขาก็เดินขึ้น แล้วเขาก็เดินออก
แล้วหลวงพ่อเขามองเห็นได้ไงอะ
แล้วเขาก็เดินไปกุฏินู้นกูว่าเขาผูกกุฏินู้น แต่นี่คือภาพจำแต่ภาพจำก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
แล้วหลวงพ่อเขาเห็นเขาเห็นได้ไง
ทุกครั้งเขาจะต้องวนเวียนอย่างนี้
ไม่ใช่หลวงพ่อเห็นได้ไง เขามองเห็นได้ไง ฮะพี่เขาต้องเอาไฟฉายให้เขาดิเนี่ย
แต่ทำไม ทำไมเจริญแหละไอ้สัตว์เอ้ย
ดีไหมเพื่อนให้ร้องอะให้ไฟฉายเขาแล้ว
ไอ้สัตว์ถ้าไฟฉายล่วงลงมานี่เฮี้ยเลยนะ
ไฟฉายเหี้ยร่วงมา
ถ้าไฟฉายล่วงลงมานี่เฮี้ยเลยนะ มึงถอดจีวรก่อนเลยมึงเจอแน่แหละมึงเจอแน่แหละ มึงถอดก่อนเลย เตรียมทอดแหก่อนเลย เตรียมทอดแหก่อนเลย อืมทำท่าทอดแหก่อนเลยเว้ย
อุ้ย มันน่าจะกระเด้งอะตอนที่ผมโยนไปเมื่อกี้ มันกระเด้งช้าไง มันมันเพิ่งรู้สึกตัว พี่เบียร์กลัวมากระบอกเดียว มันคงไม่ร่วงจากกระเป๋าหรอก แล้วข้างบนไม่มีแสงไฟคือไฟฉายจากข้างบนลงร่วงมาข้างล่าง
พี่กูปิดไฟด้วย
แล้วพี่ไปท้าเขา เนี่ย เสียงใครลองวะ โอ้โหเฮียนจริงว่ะ ชอบเลยแบบนี้ทำที่อะไรไม่ถูกอะจริงๆ
ผมมาสองคนครับ
ไม่ไหววะพี่ นี่ถ่ายเสร็จไปร้านนวดปะ
นี่ไงนี่ไง
ฮะ ฮะ
ผูกคอตายหรือการฆ่าตัวตายทุก ๆ อย่างอะเขาจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว ผมเคยได้ยินมา
ใช่เหรอ
เวียนว่ายวนซ้ำจนกว่าจะสิ้นอายุไขของเขาอะ ขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลย
เดี๋ยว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 ถ้าผมขึ้นไป แล้วพี่อยู่ไหน
ขึ้นด้วย
ฮะหมดเวลายัง
ยัง มึงอย่ามากลัวไอ้สัตว์ มึงอย่ามากลัว
กลัวอะไรแค่พระ
เรียกเรียกหลวงพ่อ
ถือไฟฉายไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยถ้าถือไว้ซ่อนหัว
ยิ่งดึก ยิ่งดึกยิ่งหลอนยิ่งน่ากลัว
อืมยิ่งดึกยิ่งหลับเลยตอนนี้จะหลับเลยมาเฮ้ยหลวงพ่อ
โอ้ยเอาแล้วหลวงพ่อไม่โดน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 
ยาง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 
ไอ้สัตว์กูว่าแล้วมึงต้องโยนใส่กูกูว่าแล้ว
พ่อครับ อายุวันโนสุขังพลังเจริญพรครับหลวงพ่อฮะ
จีวรไม่ได้คืนเขาครับ จีวรหยิบมาจากที่นี่ครับผม
อัตหิอัตโนนาโถ
ธรรมังสังโฆ
สังฆังสีมาเอาไม่อยู่
กดแชร์หรือยังจ๊ะวัยรุ่นเล็บสวย
เล็บเจล
อะไรอะ
แกนั่งเก้าอี้
ไหนอะหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือเฮียเลย หลวงพ่อ
อยู่หน้ากระไดแล้ว ตาฝาดผมรู้นะ ผมพูดมั่ว ใช่หรือไม่
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
จีบประตูออกไปดิไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยหลวงพ่อ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เฮีย
หลวงพ่อ ไอ้สัตว์ออกมาสิ ออกมาสิ
ฮะ
ออกมาสิ กูบอกแล้ว พอขึ้นมาแล้วมึงจะให้เราตาม เวียนว่ายตายเกิด
อ้าวไหนอะ
อยู่เมื่อกี้ก็เดินไปแล้วก็เดินไปแล้ว
เดินไปไหน อุ้ยเสียงใครร้องอะ
เฮ้ย เฮีย มีเสียงผู้หญิงอีกแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกึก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 อะนั่นน่ะ อะไรกึกกึกในห้องน้ำอะเมื่อกี้เข้าไปมีใครปะ
ไม่มี
หลวงพ่ออยู่ในห้องน้ำเหรอแต่ขี้ก็ไม่ปิดประตู ปิดประตูสิ ขี้ก็ไม่ปิดชิบหายมึงอย่าไปกลัวดิเมื่อกี้มึงเข้าไปมีใครเปล่า
ไม่ไม่มี
เหม็นขี้จังเลยหลวงพ่อขี้อยู่เหรอห้องน้ำอะเออ
ปิดดิเฮ้ย
ปิดประตูหน่อยจีหลวงพ่อเออ
ไอ้โถไอ้สันเราบอกว่าเฮียนแม่งกระจอก เฮ้ย
มึงอย่าเบียดดิเฮียมึงอย่าเบียดดิสัตว์มึงอย่าเบียดดิเฮีย
ไอ้สัตว์ดังแก๊กดังแก๊กเลยเฮีย
วะ อะไรกันวะ
ไอสัตว์พระที่ไหนมาเดินวะพี่ พี่เบียร์พี่เบียร์
อะไร
พี่เบียร์ไอสัตว์ดูขวามือก่อน
มึงขวามือเฮียอะไรข้างบนนู่นแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ย VS ไอ้เหี้ย คอมโบเลยสัตว์
เฮ้ยเฮียแล้วข้างบนเรา ไอ้เป้ไอ้จัดกูไปเป็นใจ ไอ้เป้เฮ้ยเอาวะโดดก็โดด
เหี้ยหลงก่อนไอ้เหี้ยไอสัตว์แม่งมาคู่เลยสัตว์มีทีด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กู กูเห็นอะไรอีกด้วย กูเห็นอะไรขาวๆด้วย
เห็นไร
กูเห็นอะไรขาวๆด้วย เดี๋ยวก่อน
อู้อู้สารอีกแล้ว
มึงจะเดินไปไหน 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 กูเห็นอะไรขาวๆด้วย กูเห็นอะไรขาวๆด้วย กูเห็นจริงๆ อยู่ในป่า
บอยเอะมาไง
แล้วมึงบอกจะทอดแห
นี่ไง
มึงเอามึง มึงวิ่งเอาจีวรไปคลุมหัวเลยสิ มึงเคยได้ยินไหม อีกแล้วโบราณเขาว่า เวลาเจอคนไม่มีหัวเนี่ย ให้เอาผ้าคลุม
อ่ะ
กูแค่ไม่มีผม
ทำไมพี่
กูมีหัว
อ๋อ เฮ้ย ไฟฉายดับแล้ว แบตหมด
มึงขึ้นไปดูกุฏิก่อนเลย พากูไปดูกุฏิก่อนเลยมึงไปดูกุฏิก่อนเลย
ใครเดินมาวะ เราอยู่บริเวณวัดนะครับ มันมีไฟนะครับ และที่ที่ท่านเห็นนั่นคือ แกกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็เป็นได้
ขึ้นกุฏิเป้เป้เป้ขึ้นกุฏิแล้วตามตามตาม
หลวงพ่อครับ
ขึ้นกุฏิแล้ว หลวงพ่อขึ้นกุฏิแล้ว
เงียบไปหมดแล้วหลวงพ่อครับ
เฮียหลวงพ่อขึ้นกุฏิแล้วนี่นี่นี่ตามมาติดติดๆแล้วนี่
หลวงพ่อครับ
ดูดิดูดิดูดินี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยทำไมหลวงพ่อมีจีวรวะ
เป้เข้ากุฏิแล้ว เข้ากุฏิแล้ว
พ่อครับ
เข้ากุฏิแล้วไอสัตว์ชัดเจน เตรียมผ้าเลย เตรียมผ้าห่มเลย เตรียมผ้าคลุมเลยนั่นนั่นนั่น
อะไรลั่นอ่ะเหมือนไม้ลั่นอ่ะ
นะอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮียตัดผ่านเลยสัตว์
ไม่มี
ชัดชัดชัดแล้ว
ไม่มีหัว
ไวจังวะ
ไม่มีหัว
ไอ้เหี้ยเขาเดินจงกรมแบบ
ไม่เดินจงกรมไม่เดินจงกรมอันนี้คือเดินไวกว่ารอบ เดินไวกว่าปกติ มึงเอาผ้า ผ้าคลุมผ้าเขาเองแหละ กูว่าผ้าเขา มึงเอาผ้าเขาคลุมเลย มึงเอาคลุม หลวงพ่อยี่นี่แกล้งตาย หลวงพ่อมันแกล้งตายไอ้จัด
ทำไรทำไร
กูกลัวมึงสลบไอ้เหี้ยมึงถามที่ลุงที่บอลหลวงพ่อเปล่า เรียกใครไอ้เหี้ยหึ
เรียกหลุมนี้หลุมนี้ เรียกหลุมนี้
นี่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 มึงเรียกไอ้เหี้ยดูก่อนดิเหี้ยอะไรอีกล่ะ
สุกี้ สุกี้ สุกี้
เฮียอะไรอีกวะน้า
กูขึ้นหาหลวงพ่อดีกว่าไอ้สัตว์เจอผี
พี่เฮียเฮีย
หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับผมเจ้าผีครับในป่าครับ
อะไรวะเนี่ย
หลวงพ่อครับ
กูเข้าห้องน้ำก่อนแหละ กูเข้าห้องน้ำก่อนแหละกูเข้าเข้าออกมาดิ
หลวงพ่อครับเจอผีครับ
เป้มาดิ เป้มา เป้มาดิ เป้เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้สัตว์ตรงนี้มีพระ
เข้ามา เข้ามา
ต ตรงนี้มีพระ
เข้ามา มึงเข้ามา มึงเชื่อกูดิ เข้ามา เข้ามา
ไอ้ห้องน้ำไม่มีพระไหมอะ
หืมปิดก่อน
ว่ามีพระไงชัวร์ว่ะฮะ
ปิดก่อน
เบียร์เบียร์ชุดขาวอะไรกันนะ
อืม